สวัสดีครับอยู่กับไทยวูดนะครับวันนี้ เรามาหาคำตอบกันนะครับว่าการพึ่ง หรือตากแดดทำให้ไม้แห้งจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดความชื้นในเนื้อไม้กันดูนะครับว่าจะเหลือเท่าไหร่ หลังจากที่เราทำการตากแดด เป็นจำนวนระยะเวลา 1 เดือนกว่าๆนะครับ โดยลักษณะการเรียงไม้เพื่อตากแดดนะครับเราก็จะมีการเว้นช่องเพื่อให้แสงแดดส่องทั่วถึงไปยังไม้ทุกแผ่น ซึ่งอุณหภูมิบ้านเราช่วงเวลานี้นะครับค่อนข้างร้อนมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เหมาะสำหรับการ ทดลองทดสอบว่า ไม้ที่ผ่านการตากแดดจะมีความชื้นลดลงเท่าไหร่นะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับที่เราวัดได้จะอยู่ที่ 25-30 นะครับซึ่งถือว่าเป็นความชื้นที่สูงมากเหมือนกันนะครับ คำตอบสำหรับเรื่องนี้นะครับการตากแดดทำให้ไม้แห้งจริงหรือเปล่าตอบว่าแห้งจริงครับแต่ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างครับเช่นอากาศในแต่ละวัน ขนาดของไม้การจัดเรียงไม้เป็นต้นนะครับ และพบกับคลิปดีๆจากไทยวูดในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ